อยู่ข้างหลังได้ลูกนั่น เขาอยู่ข้างหลังก็มีนั่น ต่อแถวกินข้าววะ อยู่ข้างหลังเลยครับ อยู่ข้างหลังเลยลูกเขาอยู่ข้างหลังเห็นบ่น่ะ วางเขาไว้ข้างหลัง ต่อแถวเป็นระเบียบ เก่งใช่ปะ ต่อแถวกินข้าว ฮะ กินข้าวน้ำจนอ้วนตุปูตีปีมาล่ะ ฮะ คือเราก็ช่วยแท้คนน่ะ ฮะ จ้ามันจะสั่งใช่ปะ รอกินข้าว ต่อแถวรอกินข้าวว้า ไม่หลายตัวไปใช้เบิดฮะ ได้แกล้งไปใช้เบิด ได้แกล้งพากันไปเที่ยวใดคือว่ามากินข้าวมื้อนี้ เป็นสิบเป็นเช้าตัวแล้ว เขาอยู่ข้างหลังนี่รู้กองมังแยงพุ่นน่ะ ให้กินกิน มื้อนี้ได้กินข้าวก็ต้มไก่พุ่นเด้อ มื้อนี้บ่ได้กินปลา ได้กินข้าวก็ต้มไก่อะ คนกินหยังอะ คนกินแจ่ว คนกินแจ่ว คนเขียวหยังก็ได้เนาะ คนกินกับอะไรก็แล้วแล้วดอก หมาแมวต้องอิ่มเอาลูกกินกินกิน กินซะกินซะ กินซะกินซะ อ่ะกินให้อิ่มกินให้อิ่ม